ว้ายตื่น
เหลือพี่
ว้าย
เกคนเดียวพี่เกชนะ
ว้ายว้าย ว้าย ทุกคนเกชนะเย้
เย้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรเกสเกมเมอร์ สวัสดีค่ะ มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมแต่วันนี้คนที่เล่นกับเกดเนี่ยมาใหม่2คนนั่นเอง นั่นก็คือ เอ็มมัดกับฟอกมุยนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวใช่เหรอพี่
<laughs> อ้ายล่วงเลย
ใช่
ว้ายล่วงยาว อยู่ในด่าน TNT Rush นะคะ
อุ้ยล่วงเดียว
อยู่กับเอ็มเมดคุงแล้วก็มิวฟอกมิวแล้วก็ขิมน้อยนั่นเอง โอเค โอเค เกมนี้เนี่ยมันกระโดดตัดหน้ากันได้ไหม โอ้โห
ได้พี่
โอเคนั่นนั่นก็เนโกยาว้าย พี่เชื่อว่าพี่ล่วงคนแรกแน่ๆเลย ทุกคนขิมอยู่ไหนละจ๊ะ
อยู่ชั้นบนสุดครับผม
แย่มาก พี่ล่วงแล
น้องพี่ตาย้
ว โอ้ no
อุ้ยล่วง ล่วงยาวไปยันลาวาเลยขิมเอ้ย
<laughs> พี่ว่านะ ขิมที่หนึ่ง
เมดพี่
จริงเหรอ
ใช่
แย่ เม็ดแย่ <laughs> ไม่มีด้วยเห็นไหม
เมด
เห็นไหมไม่รู้ด้วยเป็นใครโอ้ยไม่ใช่เม็ดแน่นอนอ่ะอันเนี้ยใครวะมันขึ้นเครื่องหมายคำถามอุ้ย <laughs> ขิมคนนี้คือใคร
หืมไหน
คนเนี้ย
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย น่ารักอ่ะเฮ้ยมาอย่าหนีอย่าหนีสิ เฮ้ย
เฮ้ยน่ารักอ่ะโหเขาต้องทุ่มเงินไปเยอะแน่ๆเลยนะคะ อ่ะแล้วแต่เลยจะโหวตอันไหนพี่เกดพูดพี่เกดโหวตกาแล็กซี่อ่ะ
เหมือนกัน
เออ โหโหวตกาแล็กซี่กันทุกคนเลยมาเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆ เชื่อว่า นี่แกมาซื้อของตรงนี้ไงนี่ไงมาซื้อของตรงนี้ นี่มี costume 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 ฮึบกับอะไรวะก็ลักจะซื้อโถ่เอ้ย
ตรงนี้เหรอพี่ นี่เออ หืมอันนี้
เชื่อไหมยังไม่ทันอะไรเดี๋ยวพี่จะล่วงแล้วเนี่ย อุ้ย ชึบทุกคนคะคือเมดอะเขาเล่น
พี่เก
ล่วงแล้วเหรอลาก่อน
ไม่ใช่ หนูจะตัดหน้า
เขาเล่นมานานขิมแย่
เมดเล่นมานาน
ขิมจะตัดหน้าพี่ขิมแย่ เมดเขาเล่นเกม Roblox มานานค่ะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Roblox นะคะ นานยิ่งกว่าพี่เกดอีก เพราะฉะนั้น
หนูมารู้จัก Roblox ตอนที่ดูพี่เกดเนี่ยแหละครับตายละ
<laughs> ทำไมถึงต้องทำเสียงขนาดนั้นดุดันเกินไปแล้ว
นั่นแหละ หนูจะล่วง
ว้ายพี่ล่วงแล้ว ว้ายล่วงมาล่างเลย โอเค ชืด โอ้ my god โอ้ my god ไม่เหลือที่ให้ฉันเลย เขาเรียกว่าไม่มีที่จะยืนในสังคมแล้วตอนนี้ไม่มีที่จะยืนแล้ว
ไม่ขนาดนั้นพี่
จริงจริง
เราก็แค่ไม่มีจุดยืนในเกม โอ้ยล่วงเลยตาย
ว้ายฉันยังรอดอยู่ได้ยังไงขิมตายแล้วเหรอ
เฮ้ย ใช่หนูที่สามเหลือพี่กับมิ้ว
หนู มิว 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 The winner is คู่สามีภรรยาคู่นี้เขายังไงกัน
ยังไงกันพี่ทำไมเก่งจัง
เขาได้ที่หนึ่งทั้งคู่เอ้ย แต่มิวเขามีหน้าขึ้นอยู่ อันนี้พี่ยอมรับได้ โอเค ได้อยู่ มา รอบต่อไป เฮ้ยตั้ง15 วินาทีเราต้องไปซื้อชุดให้ทันดิ วิ่ง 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 วิ่ง
สี่สามสองหนึ่ง
คลิก ขอซื้อชุดไม่ทัน เอาอะไรดีอะเอารีสอร์ทแล้วกันนะคะ โอเค เอารีสอร์ท เราสามารถใช้ 20 Robux นะคะ เลือกด่านได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอคะแนนโหวต นะ อึ๊บ
แต่ก็มันก็ไม่คุ้มนะพี่
ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะ มันก็จะค่อนข้างจะแพงนิดนึงกันนะ โห เดี๋ยวนะ ตัวละครของคนนั้นที่เขาแต่งมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ดูแนว
อุ้ย เริ่มแล้ว TNT Rush 3
ทู
2 1 Let's do it โอเคค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมพี่เห็นมิวลอยอะไม่วิ่งอะมิวขี้โกงปะเนี่ย ใช้โปรปะเนี่ย เนี่ยดูดิ
เดี๋ยวพี่ไม่ใช่หนูเห็นบั๊กทุกคนพี่หนูอะ
เอาเหรอ
รวมถึงพี่ด้วย
<laughs> เอาเหรอ อ๋อ พี่ใช้โปร
เดี๋ยว
อ๋อ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ พี่
<laughs>
ไม่ใช่อย่างนั้น
ความเสียงสั่นนี่คืออะไรวะ
ก็คิด เฮ้ยหนูเป่าเสียงสั่นเลย ไม่มีจุดยืนในสังคมจริงจัง
มีแต่คนทอดทิ้งขิม
อ้วย
โอ้ my god ว้ายจะมาติดขึ้นมาลูกเออหัว
ว้าย ล่วงยาวเลย
<laughs> ล่วงอีกแล้วล่วงลาวาเลย
ล่วงยาวเลยพี่ล่วงตาวา
โอ้ no
เหลือมิวเหลือมิวกับคนอีกคนนึง
เขาเป็นตัวละครแบบนั้นหรือเปล่าเขาก็เลยติดไอเนี่ยลูกโป่งไว้ข้างไหล่อะไรอย่างเงี้ยสรุปว่าเราได้ด่านไหนอะ
เอาเลือกแล้วเหรอ
<laughs> เลือกไปแล้ว พี่ไม่รู้พี่กดเลือกไม่ทัน โอ้ my god เมื่อกี้มิวชนะใช่ปะ
ใช่
เชอะ
เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้มิวไม่ได้ชนะพี่อีกคน
อ๋ออีกคนชนะโอ้นี่ระเบิดระวัง
อ๋อนี่
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อนโอ้ my god
ใช่
โอ้ my god
เดี๋ยวใช่เหรอพี่
โอ้ my god ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ my god โอ้ยอย่าตัดหน้า
หนูเปล่าตัด
โอ้ย
ว้ายระวังเลยฉันไม่นะ
อย่าตัดหน้าว้ายดีนะพี่ไม่รู้ไปล้างสุดนะโอเคยังรอดอยู่อันตัวพี่ยังรอดอยู่นะจ๊ะยังรอดอยู่จ้าฮึบโอ้ยโดนตัดหน้าเจ็บก็จ้าตาตาตายังรอดยังรอดว้ายยังรอดอยู่
ด้วยความรนของหนูทำให้
ว้ายพี่ไม่รอดแล้ว
เหลือเมียวกับอีกคนอีกแล้วอ่ะพี่คนที่หนึ่งรอบที่แล้ว
โอ้ยมิวนี่สุดยอด Winner is Fox Mew
อุ้ย มิวชนะ
โอเคค่ะ ฮ่านี่เป็นตัวแทนของทีมชาติไทย Progress89 พูดเลย ฟ็อกมิวกับเอมเมดพี่พูดว่าเลยว่าเลโตซุกิไม่น่าช่วยอะไรกับพี่เกตได้ อุ้ย คิวทำอะไรอะ ทำได้ไงอะ
กด W S A D รัวๆพี่แบบกดวนไปวนมาพี่
เหรอ
ใช่
โอเค Happy Home Happy Home Happy Home เนี่ยไม่เห็นได้เลยจะไม่ได้ โธ่เอ้ย
พอพี่พูดหนูก็เริ่มไม่ได้แล้วเหมือนกัน
<laughs> พี่หาชุดนั้นไม่เจอจริงจังนะเนี่ยชุดที่มันมี ขนขุยขุยขุยข้างข้างข้างไหล่เป็นโบลูกโป่ง
มันเป็นในนี่ของเขาอยู่หรือเปล่าพี่
นะเท่อะ โอเคมา
อืม อืม
มิว มิวอะชอบวิ่งหาพี่เกดคิดถึงพี่รักพี่ก็ จะบอกกับพี่บ้าเถอะ
เมดเมดเมด เมดร่วง นะระวัง
ระวัง ขิมพี่ลงมาล่างสุดเลยอะ
อ้าวพี่เกด
ว้าย เดี๋ยวพี่จะทำรายล่างสุดไว้ให้แล้วกันนะไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวพี่ ไม่เอาสิพี่อย่างนั้น
เพราะเท้าพี่ค่อนข้างที่จะหนักนิดด้วยนิดหนึ่งกันนะ เหยียบอะไรไปนี่มันก็ค่อนข้างที่จะเป็นแดงๆว้าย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 โดด ตายแล้ว เอา Happy Home อีกครั้งเมื่อกี้รู้สึกว่าเจ็บแค้นเคืองโกรธโทษชั้นใหญ่มากเลยอะ
อืม
พร้อม 5 4 3 2 1
เริ่ม
โอ้ อันนี้เราต้องเก้าอี้ดนตรีเก้าอี้ดนตรีนี่มันใช่ไหมใช่ปะใช่ปะ ใช่
เอ้ยใช่พี่
ฟ้า ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ยเก้าอี้เยอะกว่าคนนะตอนเนี้ย
น่าจะสุ่มไปตาม
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ฉันสิฟ้า
เดี๋ยวเมดแย่งไม่ได้ละ
โหยังว่างอีกเยอะเอ้ยขิมยอก โอเคค่ะอย่ามาใกล้กันอย่ามาใกล้กันอย่ามาใกล้กันเราอยู่ใกล้ๆกันว้าย ขิมลองกระโดดลงไปดิขิมเชื่อพี่สนุกนะ
เดี๋ยวพี่ โดดลงไปมันจะเป็นอะไร
เลยอ่ะ
เขาบอกว่าให้หากล่องดนตรีสีขาวนะคะ ขิมลองกระโดดลงไปดิดีนะสนุกเม็ดลองโดดดูจริงๆเชื่อพี่ วาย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  เอือขอโทษนะคะคุณอาบีน่า ตื้อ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 อู้ ขิม ขิม
พี่เกด
ขิมเข้าใจแล้วเจ้าขิม
พี่เกด
ขิม
พี่เกด พี่เกด
เอา no ใจร้ายมากเลย
ไม่น่าเหลือหนูกับพี่เกดเลยอะทำไมอะหนูกับพี่เกด ไม่เข้าใจทำไม
Oh no Oh no แล้วเหลือกันอยู่สองคนด้วยนะประเด็นอะ
ใช่ อย่างน้อยหนูก็ชนะรอบนึง
แล้วเบ็ดกับมิวเขาไปพร้อมกันเลยนะประเด็นอะ
พวกเราสองคนแย่ไงพี่
ใช่แต่พี่ยังไม่เคยชนะเลย ใช่สิ โอเค เขาบอกว่ามันจะ chill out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  happy home 3 2 1 let's go
อ้าว อันนี้อีกแล้ว
อันนี้อีกแล้วอันนี้พี่จะเดินแบบช้าให้ดู พี่จะกดชิปอุ้ยไม่ใช่ไหมครับลืมไป
ใจเย็นนะพี่มันไม่ใช่ไมครับ
ว้าว ตึ๊ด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  เว้ยพี่เห็นมิวกำลังเดินมาหาพี่ พี่เห็นนะมิว อุ้ย
มิวมิวอย่าเดินซ้อนกันแบบนี้สิมิว
เสียวคิมบอกว่าอย่าเดินซ้อนกันมันหวาดเสียวเหลือเกิน
หนูล่วงเลยอ่ะโอ้โหมิวอ่ะ
ตืดตืดจืดจืด
เมื่อกี้หนูตัดหน้าใครขอโทษด้วยนะคะ ล่วงเลย
พี่เองขิมเมื่อกี้ขิมตัดหน้าพี่เอง
ไม่ใช่เขาเป็น skin ผู้ชาย หนูล่วงตายแล้ว
โอ้ my god
แกสู้
จืดว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่คิดว่ามันจะระเบิดอัดหน้าน่ะมันต้องหวาดเสียวแน่ๆเลยน่ะจืด ว้าย อุ้ยอุ้ย พี่ยังรอดอยู่ได้ยังอ้ายพี่ยังรอดอยู่ได้ยังไงเนี่ย ไม่น่าเชื่อ
เหลือพี่มิวแล้วก็ไอเมดเอ้ยเหลือพี่มิวแล้วก็อีกคน
พี่มิวแล้วก็อีกคนโอเค โอ้ my god โอ้ my god ดื้อว้ายดื้อ
เหลือพี่เกคนเดียวพี่เกชนะ
ว้าย ว้าย ทุกคนเกชนะเย้ ชนะแล้วนอนตายตาหลับแล้ว โอเคค่ะยังไงวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ไปละบ๊ายบายชนะแล้วสบายใจนอนหลับฝันดีละ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นลิงแนะนำเลย